ไปไหนกัน ทำไมมาเดินอยู่นี่
ไม่ขายรถอยู่ข้างบน
อ๋อให้ไปส่งไหม ปันปลือมั่ง หอบไหม <laughs> เดินดีๆนะอย่าเอาแงก หัวเขาก็แกกไหมคะ เดินเล่นกันในป่าสนุกไหมครับ ก็ไปทำอะไรกันทั้งนั้น ที่บ้านไม่ป่ายางให้เดินกันเนอะ อะไรที่บ้านไม่ป่ายางให้เดินกันเนอะ
บ้านเราลุย
เดินดีๆอย่าทำหัวเกาะแกกดิ อันแหล่ๆนั้นเดินหัวเกาะแกกก็รู้แมทตัวเดียว สวัสดีวันที่ 31 ธันวาคม และตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่จุดที่พูดได้ว่าถ้าเกิดมาเกาะลิบงแล้วจะต้องมาที่นี่ครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ กับความสวยงามที่ มีอยู่ที่เกาะลิบงครับ สำหรับที่นี่คือ จุดที่ถ้าเกิดว่า ใครมาเกาะลิบงแล้วจำเป็นต้องมาทุกคนนะฮะถ้าเกิดว่ามาไม่ถึงตรงนี้เท่ากับมาไม่ถึงเกาะลิบงนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า ตรงนี้มันจะสวยงามแค่ไหนครับ และข้างหลังนี้คือจุดที่บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของเกาะลิบงนะฮะนอกจากพยูนแล้วก็ จะเป็นจุดนี้ครับ เดินดีๆระวังราดนั้น และจุดนี้คือสะพานหินนะครับที่เกาะลิบงครับ เป็นจุดที่มีก้อนหินก้อนใหญ่เงี้ยครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมีรูอยู่ น้ำกัดจนตรงนี้กลายเป็นรูฉะนั้นจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่คนชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะฮะ ซึ่งในช่วงเดือนกุมภาหรือมีนาของทุกปีเนี่ยพระอาทิตย์จะตกตรงรูช่องตรงนี้เลยครับผม นี่ครับสะพานหินมันจะมีตรงนี้นะครับเป็นช่องอยู่แต่ตรงนี้ก็จะโล่งนะโล่งอย่างเงี้ยเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นหินสองก้อนที่มันไม่ได้บรรจบกันนะครับแต่ถ้าภาพที่เรามองคือมันจะเหมือนชนกันอยู่พอออกมาข้างหลังเนี้ย ตรงนี้เลยคือจุดที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกกันแต่ช่วงนี้นะครับพระอาทิตย์มันจะตกพระอาทิตย์มันจะตกตรงภูเขานะฮะ ถ้าเป็นบางช่วงมันจะกลับมาตกตรงนี้ซึ่งมันจะอยู่ตรงอุโมงค์ตรงนี้ที่มองออกมาพระอาทิตย์ก็จะตกตรงกลางนี้เลยครับ และนอกจากโซนนี้นะครับมันจะมีส่วนของข้างบนนั้นด้วยครับข้างบนก็จะเป็นจุดที่เขาขึ้นไปถ่ายรูปกันด้วยครับ เนี่ยยืนแหวกใบไม้ตรงนี้พี่ นี่พี่เข้าไปอยู่ในดง
ใครเข้าก่อน
ในดงก่อน เอาถือไว้ถ่ายไว้อย่างเงี้ย
ถ่ายไว้อย่างนี้ใช่ไหม Bang โอเคค่ะ
ใช่ นั่นแหละแล้วก็ไม่เอาตัวออกมาอีกนิดนึง แป๊บนึงพี่ผมหอบ
น้ำไหมครับ
หนึ
ลืมเรือลืมเอาน้ำไม้บางดาไปขวดเดี๋ยวก่อน
่งสองสาม แป๊บนึงแบบแหวกใบไม้วันนี้อยู่นี่นี่ช่องนี้ นี่ โผล่มาเอ้ย
นั่นแหละสวยแล้วตะกี้
หนึ่งสอง แล้วทำท่าเดินออกมาแบบ ตรงนี้
ยังไงอ่ะ
เดินออกมาอย่างเงี้ยฮะ
เปลี่ยน ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วอ่ะเจี๊ยบ
แล้วแบบมีผู้ชายอยู่ข้างนอกแล้วฉันหาผู้ชายพอดีเปิดมาว้าวผู้ชายอะไรประมาณนั้นนะพี่ขอแนวนั้นนะครับ หนึ่งสองสาม ทำท่าว้าวๆหน่อยว้าวๆหน่อยว้าวๆหน่อย เอาแบบแอบใบไม้แล้วก็แหวกดูใบไม้แอบมองผู้หน่อยนึง
จัดเต็มไปเลยบัง
หนึ่งสองสาม
เอาไหมตานี่ ตานี่เอาไหม
พี่สนใจใช่ไหมเชิญ
มันนับก้อนอยู่นะมันนับก้อนอยู่นะ
นั่นแหละเอาด้วยเอาด้วยพี่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พี่ถอดหมวกได้ไหม ใช่มันไม่เหมาะกับการมาโพสเซ็กซี่กับหมวกแบบนี้ไงพี่
เอามาฉันถือให้
อ๋อ
ขอแนวแบบ
ลิลลี่มาถ่ายมั้ง
จิกด้วยตาต้องจิก จิกด้วยนะ ไม่จิกไม่ได้
กล้อง
หนึ่งสอง จิกนะ จิกกล้องให้หลุดก็จิกกล้องให้แตกไปเลย เอ็นนิดนึงเอ็นกลับมานิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง นี่
นี่
ไหนน้องอ่ะ
ลิลลี่ไม่ถ่ายเหรอ
ขอตรงท่าเดิม
อ๋อไม่เอา
ท่าเดินออกมาเจอผู้ชายเหมือนเดิมแต่ถอยหลังไปอีกนิดนึง
เด็กๆไม่
เด็กๆไม่ชอบนะ
ต้องไวขนาดนี้
หนึ่งสองสามมา พี่ต้องทำให้เขาแบบอ่อยอ่ะอ่อยไม่ใช่แบบว่าทำให้เขาตกใจ มีเสียงเลยนะหนึ่งสองสาม
อ่อยอ่อยอ่อย
หมดกัน ตรงนอกจากตรงที่มันเป็นสะพานหินตรงนั้นแล้วนะฮะนอกจากตรงนั้นแล้วนะฮะมันก็ยังมีแนวชายหาดแถวนี้ด้วย คือพอตอนน้ำลงตอนเย็นเนี่ย ก็จะมีที่เราเดินเล่นมาแวะถ่ายรูปเยอะเลยครับแล้ววันนี้คนก็ถือว่าเยอะมากที่นี่ขนาดกลับไปแล้วประมาณสัก 80% นะฮะที่กลับไปแล้วเนี่ยอย่างนั้นแหละโอเคเดี๋ยวจอดแป๊บนึง โอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาใกล้ชิดกันหน่อยกันชิดกันหน่อย อย่างนั้นแหละ หนึ่งสอง เงยหน้านิดนึง หันกลับมามองกล้อง ขอท่าเดินมาได้ไหมฮะเดินขึ้นมาเดิน
เดินอ่อย
ไม่ได้ตั้งใจนะเดินอยู่คนเดียวแล้วเผื่อเจอใครสักคนอะไรเงี้ย